สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดคลิปใน TikTok นะคะ ที่เขาไม่ได้เปิดบันทึก หรือว่ามันไม่มีปุ่มให้เรากดบันทึกวิดีโอนั่นเอง วิธีการนะคะ สมมุติว่าปกตินะ ถ้าเราจะโหลดคลิปใน TikTok เราก็จะกดที่เป็นรูปตัวแชร์นะคะ กดตรงนี้ พอเรากดไปนะคะ อ่า มันก็จะไม่มีคำว่าบันทึกวิดีโอตรงนี้นะคะ ปกติถ้าเขาเปิดมันก็จะมีกดบันทึกตรงนี้ อ่า อันนี้มันไม่มีแล้วเราจะทำยังไงนะคะ ให้เพื่อนๆใช้วิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ ให้กดแชร์เมื่อกี้ อ่า เอาใหม่ อ่า สมมุติเราจะโหลดคลิปนี้นะคะ ให้เรากดที่ตัวแชร์แบบนี้ แล้วก็กดที่คัดลอกลิงก์ค่ะ คัดลอกลิงก์ จากนั้นเรายุบ อ่า แอป TikTok ลงนะคะ จากนั้นเราไปใช้ Chrome ค่ะ แอป Chrome ตรงนี้นะคะ อ่า กดเข้ามาแล้วให้เราพิมพ์ค้นหานะคะ ใน Google พิมพ์ค้นหาว่าดาวน์โหลดคลิปจาก TikTok ค่ะ อ่ะ แล้วเราก็จะใช้เว็บแรกนะคะที่ขึ้นมาจะก็จะเป็นตัว อ่า ชื่อเว็บแบบนี้นะคะ s s s tik dot io นะคะ พอ อ่า เพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่า อ่า ลิงก์ไหนที่เป็นชื่อแบบนี้หรือจะใช้ลิงก์อื่นก็ได้ แต่ถ้าใช้ลิงก์นี้นะคะ ก็กดเข้าไปที่เว็บแรกตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เราวางลิงก์นะคะ ที่เราคัดลอกมาจากแอป TikTok เมื่อกี้มาใส่ในช่องเพียงแค่ใส่ลิงก์ค่ะ ช่องนี้นะคะ กดแช่ไว้ แล้วก็กดวางค่ะ จากนั้นให้เรากดที่ดาวน์โหลดนะคะ ปุ่มนี้ ก็รอสักครู่นะคะ อาจจะมีโฆษณาเด้งเข้ามาบ้างนะคะ ถ้าหากว่ามีโฆษณาเด้งเข้ามาเราก็กากบาทออกดูว่ามันจะเด้งเข้าไปในแอปต่างๆ แล้วก็กดกลับได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ มันจะมีให้เราเลือกอยู่ สาม แบบก็คืออัน อันแรกไม่มีลายน้ำ แล้วก็อันที่สองไม่มีลายน้ำวงเล็บสองก็คือเหมือน เหมือนเป็นลิงก์สำรองนะคะ ถ้าเรากดอันแรกไม่ ไม่ได้ ไม่ดาวน์โหลดให้เราอย่างนี้ เราก็กดที่อันที่สองตรงนี้ แล้วก็อันที่สามดาวน์โหลด เอ็ม พี สาม ค่ะ ก็คือดาวน์โหลดแค่เสียงนั่นเอง อันนี้เราก็จะลองกดที่ตัวแรกก่อนนะคะ อ่ะ ลองกดก่อนนะ เนี่ยก็จะมีโฆษณาเด้ง เราก็กดกากบาทออกไปเลยค่ะ นี่นะคะ ข้างล่างเขาก็ทำการดาวน์โหลดให้เราแล้ว เนี่ยค่ะ เครื่องหมายถูกแล้วก็เป็นชื่อคลิปวิดีโอ เราสามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลย หรือว่าเราจะไปกดเปิดในแกลเลอรี่ของเราก็ได้นะคะ วิดีโอของเราก็เข้าไปที่แกลเลอรี่เรียบร้อยแล้ว เราลองไปดูที่แกลเลอรี่ก็ได้นะคะ กดเข้าไป ก็อ่านี่ค่ะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะคะ ลองเปิดดูนะคะ แล้วก็ลองเปิดเสียงดู
ให้ทุกคนได้ feeling แบบนั้น
หนูจะบอกว่าใครที่เป็นแม่ค้าด้วยกันเนี่ยหนูโคตร
อ่า อันนี้ก็มีเสียงเป็นวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะคะ แถมไม่มีลายน้ำด้วย ปกติเราดาวน์โหลดคลิปจาก TikTok มาจะมีลายน้ำ จะมีชื่อของ account นั้นๆมาด้วยนะคะ อันนี้ก็ไม่มี สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆกำลังหาวิธีการดาวน์โหลดคลิปจาก TikTok สำหรับคลิปวิดีโอที่เขาไม่ได้เปิดให้เราบันทึกวิดีโอก็ไปทำตามดูได้นะคะ ง่ายมากๆเลย ไม่ต้องติดตั้งแอปเพิ่มเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ